เข้าสู่ช่วงสำคัญ
อืม
นะครับ
เอาดิเอาเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้ายังโอเคขอต้อนรับ <laughs> เข้าสู่รายการ Pi Snapshot นะครับประจำวันที่ 23 มิถุนายน 2568 วันนี้เรามาคุยเรื่องของราคาน้ำมันเงินเฟ้อนะครับขึ้นรูมาราคาน้ำมันเงินเฟ้อการเมืองนะครับในสหรัฐอเมริกาว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีผลกระทบยังไงซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเพราะวันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา ตลาดหุ้นยุโรปเองหรือตลาดหุ้นประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้คือขึ้นไปทำนิวไฮกันแทบทุกประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นแม้จะไม่ได้เป็นความเสี่ยง ที่อาจจะรุนแรงถึงสงครามโลกแต่ถ้ามันเกิดอันนี้หนักนะครับแต่ถ้าไม่ถึงสงครามโลกแต่ด้วยราคาหุ้นที่มันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าตลาดหุ้นอเมริกาถึงแม้ว่ามันจะลงไปแล้วก็กลับขึ้นมาใหม่แต่ก็ไม่ได้ทำนิวไฮแต่ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงไอ้สิ่งพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเรามาดูวิเคราะห์กันนะครับอันนี้ที่ผมพูดแล้วครับว่าทรัมป์เนี่ยเคยพูดก่อนเลือกตั้งก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดีว่าฉันจะเป็น
ว่า
peacemaker
วงดนตรีเหรอ วงดนตรี
peacemaker น้องบอย
พี่บอย
บอย peacemaker นะครับแต่ peacemaker นี่ก็เป็นฮีโร่เป็นสาย dark ของทาง DC เหมือนกันนะ
อ่า อ่า
ในตะวันออกกลางเขาจะเป็น peacemaker ในตะวันออกกลางแต่วันเดี๋ยวนี้มึงเสือกไปลบเขา
อ่า
เฉยเลยนะครับซึ่งมันก็งงเหมือนกันว่าทำไมนะฮะอันนี้น้องพูดไปแล้วว่า 19% มาจากช่องแคบ
ฮอมัส
ฮอร์มุส 16% มาที่ช่องแคบมาลากานี่คือน้ำมันอย่างเดียวนะที่เหลืออื่นๆเนี่ยนิดๆหน่อยๆถึงบอกว่าจะสร้างตรงเนี้ยน้ำมันคลังน้ำมันตรงแลนบริดจ์ตรงเนี้ยแม่งสุดยอดมากเลยรับจาก 19% รับจาก 16% เกือบครึ่งนึงของโลกอ่ะมันโลจิสติกดีขนาดนี้ทำไมไม่มองมามองเรื่องอื่นแทนอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าราคาน้ำมันกับเงินเฟ้อหลายคนบอกว่าเงินเฟ้อคือไทยกับเงินเฟ้อไทยกับน้ำมันเนี่ยค่อนข้างชัดเจน
ครับ ก็ไปด้วยกัน
ว่าไปด้วยกันเพราะเราเนี่ยต้นทุนมาจากน้ำมันค่อนข้างเยอะแล้วเราก็ใช้น้ำมันเป็นประเทศในเอเชียที่ใช้น้ำมันได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพนะครับเวลาน้ำมันลงเราเลยได้ประโยชน์เงินเฟ้อเลยต่ำแต่ตอนนี้ราคาน้ำมันขึ้นชัดเจนว่าเงินเฟ้อไทยจะขึ้นและเงินเฟ้อไทยขึ้นแต่เศรษฐกิจไทยลงนั่นหมายถึงอะไรครับ
ครับ
stagflation เราจะเข้าสู่ stagflation หรือจริงๆแล้วเรากำลังเข้าสู่ deflation เลยนะ
เงินเฟ้อ
คือมันถึงขั้นไม่ใช่ recession แล้วนะ
อ่า
depression มันคือ depression ไม่ใช่ recession depression คือภาวะวิกฤตเศรษฐกิจระยะยาวและกินเวลานานมาก
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องราคาน้ำมันแต่ว่าเรามาดูที่ประเทศอเมริกาบอกว่าอเมริกาเนี่ยมีบริษัทหรือว่าธุรกิจของเขา GDP ของเขาในส่วนใหญ่พึ่งพาภาคบริการหลายคนคิดว่าไม่น่าจะอิงกับราคาน้ำมันแต่ลองย้อนดูในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับราคาน้ำมันนะครับเส้นสีส้มกับเงินเฟ้อเส้นสีน้ำเงินของสหรัฐอเมริกาวิ่งไปด้วยกันก็แสดงว่าราคาน้ำมันมีผลทั้งโดยตรงแต่ส่วนใหญ่จะโดยอ้อมนะครับเพราะเขามีธุรกิจบริการเยอะก็มีผลอยู่ดีกับเงินเฟ้อของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ อ่ะแม่ผมผู้มองเหมือนเน่งนะครับราคาน้ำมันช่วงนี้ปรับเพิ่มขึ้นจริงนะครับเนี่ยอันนี้เห็นเส้นตรงนี้ไหมที่ปรับเพิ่มขึ้น แต่ผมก็ยังมองเอานี้ตรงนี้ก่อนนะครับมองระยะยาวก่อนระยะยาวผมยังมองราคาน้ำมันเป็นขาลงนะไม่เฉพาะเทคนิคนะ
ตี นึกว่าตีกราฟมา
ผมตีให้เฉยๆว่าฉันก็ดูเทคนิคเป็น
อ๋อ ขา ลงเพราะอะไรคุณกวีอ๋อตีกราฟมา
เพราะเทคนิคตีกราฟเทคนิค ที่ก็ยังเน่งพูดไปแล้วว่าทำไมราคาน้ำมันถึงยังเป็นขาลงอันนี้ชัดเจนแต่แน่นอนครับในระหว่างทางขาลงอ่ะมันก็มี rebound บ้างเป็นเรื่องปกติอย่างตรงนี้ก็เป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนพุ่งขึ้นมานะครับอันนี้เก็งกำไรก่อนที่จะเกิดวิกฤต subprime นะครับอันนี้ rebound จากเศรษฐกิจจริงๆอันนี้ไม่น่ากลัวแต่ตอนนี้เป็นการ rebound ที่เกิดขึ้นจากราคาน้ำมันตรงนี้เพิ่มขึ้นคำถามมันคือว่าการขึ้นตรงนี้ถ้าผมเอาวงกลมตรงนี้เอามาทำเป็นกราฟระยะสั้นตรงนี้อันนี้เทคนิคแล้วนะ
อ่า
อันนี้เทคนิคอันนี้เทคนิคจริงๆ เทรนด์มันเป็นขาลงนะครับแต่ระยะสั้นเนี่ยในช่วง1ปีเนี่ยเทรนด์ขาลงแต่ถ้าบอกว่ามันทะลุ76เหรียญ เวสเท็กซัสนะ น้ำมันทางฝั่งอเมริกานะเกิน76เหรียญขึ้นไปเนี่ย มันทะลุขึ้นไปคือ90เหรียญแล้วนะ
อันนี้อาจจะเป็นเพราะปิดฮอร์โมนก็ได้นะ
ถ้าปิด almost ตรงนี้แล้วทะลุตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ถือว่าเป็นสัญญาณของการทะลุนะแล้วดูรอบนี้ถ้าทะลุขึ้นไปจริงๆก็เราก็จะเห็นราคาน้ำมันเก็งกำไรกันขึ้นไปถึง90ถึง95หรืออาจจะถึง100เหรียญก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นภาพในระยะสั้นว่ามีโอกาสนะว่าในระยะสั้นราคาน้ำมันอาจจะขึ้นไปแถว100เหรียญได้ถ้าปิดช่องแคบ
ครับ ฮอร์โมน
ฮอร์มุสและก็เป็นความเสี่ยงต่ออะไรฮะเงินเฟ้อ
เฟอร์
ของประเทศสหรัฐอเมริกาเอาเงินเฟ้อก่อนนะจับไปที่เงินเฟ้อก่อนว่าเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกามีโอกาสปรับขึ้นแต่ในระยะยาว ไม่ได้บอกว่าต้องลงทุนน้ำมันในระยะยาวเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายถึงไม่ได้หมายความว่าจะต้องลงทุนในหุ้นกลุ่มพลังงานปิโตรเคมี
หรือเป็นโอกาสขายปะเป็นโอกาสขายปะ
ในระยะยาว ถ้า rebound ขึ้นมาดีใช่จริงๆแล้วถือว่าเป็นโอกาสขายลดพอร์ตพวกปตท.สผ.ปตท.ออกไปนะครับอันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ดีนั่นเองว่ามันอาจจะเป็นโอกาสในการที่จะขายก็ได้คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าเวลาราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยเกิดผลกระทบยังไงกับเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา รอบตอนปี 1973 1974 ที่เกิด oil shock เรื่องมาจากอิหร่านเหมือนกันไปเลย
อีกลานี้แล้วนะ
แล้วก็อิสราเอลเหมือนกันเลยแม่งทะเลาะกันนะครับแล้วก็ทะเลาะกับทางตะวันตกทางอเมริกาทางประเทศอังกฤษปรากฏว่าราคาน้ำมันวันนั้นเนี่ยบวกขึ้นมา 60% ก็เกิดวิกฤตเศรษฐกิจโลกนะครับแล้วก็อีกครั้งหนึ่งในปี 1980 ก็เกิดทุกๆ10 ปีนะ10 ถึง 20 ปีจะมีเหตุการณ์อย่างนี้สังเกตให้ดูทุก10 ปี ทุก10 ปี
อืม
รอบนี้เป็นโควิดจะไปซีเรียสนะครับแต่ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันเกิดทุก10 ปีก็จะโผล่มาอีกทีหนึ่ง ทุกครั้งที่ราคาน้ำมันขึ้นมาประมาณ 35-40% เนี่ยมันมักจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือ GDP ของเศรษฐกิจอเมริกาจะติดลบ
ครับ
นะครับ แม้กระทั่งเอาปีตอนซับไพรม์เองราคาน้ำมันวิ่งขึ้นมาก็ทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้เนี่ยราคาน้ำมันขึ้นมาแล้ว 34% จากจุดต่ำสุดที่55เหรียญขึ้นมา76เหรียญ
ครับ
เข้าใจว่าถ้าปิดฮามุสทะลุแน่
อืม
นะปิดทะลุแน่ มันก็จะขึ้นมาถ้าคุณทะลุ76เหรียญไป77เหรียญถ้าขึ้นมาที่77เหรียญปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นมาจากจุดต่ำสุดที่55เหรียญขึ้นมา 40% ซึ่งมันเป็นเลเวล ที่เคยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอ่ะอันนี้ก็ให้ตั้งไว้ก่อนว่ามันมีความเสี่ยงละว่าเศรษฐกิจอเมริกามีโอกาสที่จะหดตัวแน่นอนอเมริกาหดตัวจีนแย่ จีนแย่ไทยแย่เอเชีย
ก็แย่กันหมดแหละ
แย่ เศรษฐกิจโลกแย่แย่กว่าที่คิดเพราะไม่คิดว่าราคาน้ำมันจะวิ่งขึ้นอย่างขนาดนี้เพราะเดี๋ยวต่อไปการท่องเที่ยวก็ต้องแพงถูกป่ะนั่งเครื่องบินก็ต้องแพงขึ้นการจับจ่ายใช้สอยก็แพงขึ้นเพราะฉะนั้นประหยัดช่วงนี้ใครมีงานยึดงานให้แน่น
กอดแน่นเลยนะ
อย่าให้เขาไล่ออกก็ร้องไห้ขอเขา
ก็ไม่เอาไม่นี่ไงเขาถึงอยู่ต่อนี่ไง
อ๋อจริงว่ะ เฮ้ยผมขอโทษว่ะนายกอิงที่อยู่ต่อเป็นเพราะว่าเขาต้องการกอดงานให้แน่นเพราะเขากลัวตกงาน
เศรษฐกิจไม่ดีโอ้โห
ว่ะเข้าใจโอเคผมเข้าใจอิงแล้วนะครับผมเข้าใจแล้วสิ่งที่ผมเข้าใจขอโทษทีนะครับและผมเคยพูดเรื่องนี้แล้วว่าสิ่งที่ผมระวังที่สุดและมันกำลังจะเกิดขึ้น
เรื่องอะไรครับ
คือสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมเตือนมาตลอดว่าเฮ้ยมึงอย่ามานะถ้ามึงมาปุ๊บเนี่ยมันจะเกิด
อย่ามานะ
เหตุในการวิกฤตเกิดวิกฤตเศรษฐกิจได้แล้วผมก็บอกที่มันยังไม่มายังไม่มาแล้วอยู่ดีๆมันก็มาเหมือนโควิดเลยน้ำมัน
มา น้ำมันเนี่ยนะน้ำมันเนี่ยนะ
รูปนี้คือราคาน้ำมันกับอัตราการว่างงานของอเมริกา
คือน้ำมันแพงอะคนว่างงานสูง
พอราคาน้ำมันมันวิ่งขึ้นไปนี่คือประมาณ100เหรียญเนี่ยอัตราการว่างงานพุ่งขึ้นไปแบบ 10% เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเวลาราคาน้ำมันพุ่งขึ้นมาทำจุดสูงสุดเนี่ยเราก็จะเห็นอัตราการว่างงานขึ้นมาทำระดับสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าคือเส้นข้างล่างเห็นไหมครับราคาน้ำมันสูงอัตราการว่างงานก็พุ่งขึ้น
ครับ
วันนี้ราคาน้ำมันจะกลับขึ้นไป90ไหม
กราฟไม่อัปเดตนะเนี่ย
ไม่อันนี้ผมทำสเกลอัปเดตแต่ว่าผมเลื่อนน้ำไอตัวอัตราการว่างงานออกไปไง
อ๋อ
เพื่อให้เห็นว่าเพื่อสเกลมันจะได้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยมันจะวิ่งไอตัวอัตราการว่างงานเนี่ยมันวิ่งมันเป็น
อ๋อ
laggard
อ๋อ
ของราคาน้ำมันถ้าราคาน้ำมันวิ่งกลับขึ้นไปเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น
ก็เหมือนอดีต
ก็ลองดูในอดีตแล้วกันว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้น แต่เกิดอะไรขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วคุณคิดบอกว่าอัตราการว่างงานขึ้นเพราะอะไรก็นี่ไง เงินเฟ้อขึ้น
อืม
เงินเฟ้อขึ้นคนตกงาน
มากขึ้น
มากขึ้นวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจากต้นทุนของอะไรน้ำมันที่แพงขึ้นมันต่อเนื่องซึ่งกันและกันแล้วผมก็พยายามจ้องอยู่ว่าน้ำมันอย่ามานะน้ำมันอย่ามานะน้ำมันอย่ามานะ
มาเลย
แม่งมาเลยตอนนี้มาครั้งนี้เรามาจริงๆครั้งนี้หลักขึ้นไป80
แบ่งมา
90เหรียญเอา90เหรียญนะผมว่าวิกฤตอเมริกาเกิดขึ้นแน่ แล้วในที่ผ่านมาในช่วงปี1970ที่เกิด oil shock อะครับตอนที่เงินเฟ้อขึ้นอย่างเงี้ยครับ เหมือนรอบนี้เลยนะผมไม่เอารอบปี2008นะตอนนั้นมันเกิดขึ้นจากการเก็งกำไรน้ำมันแต่ถ้าเกิด oil shock แล้วมันขึ้นแบบนี้สังเกตว่าเศรษฐกิจอเมริกาก็จะชะลอตัวลงและการเติบโตของเศรษฐกิจอเมริกาจะต่ำกว่าเงินเฟ้อเมื่อใดก็ตามที่การเติบโตของเศรษฐกิจต่ำกว่าเงินเฟ้อเกิดอะไรขึ้นเอง
ก็เศรษฐกิจอะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
เมื่อเศรษฐกิจโตต่ำกว่าเงินเฟ้อ
ก็เศรษฐกิจก็ stagflation ไง
กำไรของบริษัทจดทะเบียนจะเริ่มลดลงเพราะอะไรเพราะต้นทุนเพิ่มขึ้นมากกว่า
อ่า แล้วกว่ารายได้
รายได้ อันนี้ผมเคยอธิบายเรื่องนี้ไปแล้วดังนั้นถ้าอยู่ในโซนสีม่วง กำไรของบริษัทจดทะเบียนจะลดลง
ซึ่งกำลัง
กำลังจะมานะกำลังจะมามาไม่มาไม่รู้แต่สิ่งที่กำลังจะเกิดสิ่งที่ผมกลัวและคิดว่า
กำลัง
ก็ไม่ได้อยากให้เกิดแต่ก็กลัวว่าจะเกิดมันเริ่มจะเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆอาจจะไม่เกิดก็ได้
แต่โน้ตนิดนึงซึ่งอาจจะไม่เกิดก็ได้ อ่า
แต่ต่อให้ไม่ปิดออร์มุสนะผมก็ยังเชื่อว่าดีไม่ดีราคาน้ำมันลงมาเดี๋ยวกลับขึ้นมาใหม่เพราะว่าสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยเริ่มแล้วปิดยาก
อ่า อ่า อ่า
มันใช้เวลานานแล้วผมก็ไม่เชื่อหรอกว่าอิหร่านจะยอมแค่นี้ นะครับผมไม่เชื่อหรอกว่าผมไม่เชื่อคืออิหร่านดีกว่าเขมรเยอะเอางี้แล้วกัน
อืม
นะครับมันถ้าโดนขนาดนี้ลองไม่ยอมแน่นะครับดีกว่าไทยด้วยนะแต่ว่าอยากให้ดูตรงนี้ว่าผมไม่ได้ดูรูปนี้มานานแล้วมีคนทักว่าทำไมพี่กวีไม่ดูเพราะมันยังไม่มีอะไรผิดปกติ
อ่า
ก็เลยเอามาให้ดูแต่พอไปมาผมนั่งเริ่มเห็นว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆเรื่องนี้มันมาวะ
อืม
ทำไมอยู่ดีๆเงินเฟ้อมันขึ้นวะทำไมอยู่ดีมันจะเกิดสงครามเพื่ออะไรคะบางเรื่องบางราวเนี่ยมัน ไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดแต่บางทีมันมาจังหวะช่วงเวลาที่เราคาดไม่ถึงแต่มันเกิดจริงตามประวัติศาสตร์
ครับ
ตอนที่บอกว่าเฮ้ย10 ปีมีวิกฤตครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็นั่งรอนะโอ้โหปี 2008 ต้อง 2018สิว่ามันต้องมาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่มาเว้ย
2018 2019 เจอโควิดเฉยเลยอ่ะ
อ่า
คือบางอย่างมันเหมือนรอสัญญาณว่าจะมาแล้วก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันจะมาแล้วอยู่ดีๆมันก็มา เหมือนรอบนี้คือไม่คิดว่าสงครามมันจะคือทรัมป์มาเขาบอกว่าเขาจะหยุดสงครามใครจะไปคิดว่าอยู่ดีๆสงครามมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วมันเริ่มลามปามมากขึ้นเรื่อยๆลามปามมาถึงไทยกับเขมรลองคิดดูดิ
Peacemaker ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวหรอลามปามในขนาดนี้ผมก็เลยต้องเอารูปนี้กลับมาดูก่อนว่า timing ของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหลังจากที่ 2-10 spread นะครับเอาพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีลบได้2 ปีเนี่ยกลับขึ้นมาเป็นบวกกับพันธบัตร10 ปีลบได้3พันธบัตรผลตอบแทนพันธบัตร3 เดือนกลับขึ้นมาเป็นบวกแล้วใช้เวลากี่เดือนถึงจะเกิดวิกฤต
อ่า
ซึ่งถ้าเป็น10ลบ2 10 ปีลบ2เขาเรียก 2-10 spread นะครับเฉลี่ยใช้เวลา13 เดือน
อืม
แต่ถ้าเป็น10 ปีลบ3 เดือนเฉลี่ยใช้เวลา9 เดือน
อืม
ก็มาดูว่าไอ้10ลบ2หรือ 2-10 spread เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็คือ December 2024 ก็บอกนับไปอีก13
ก็นับไป 13 เดือน
เดือน
ก็ปีนึงอ่ะ
นับไปอีก13 เดือน
ก็ธันวา 25มกรา
ก็ทันก็ตุลา นะเพราะฉะนั้นมันก็รอนิดนึงแล้วกัน
รอ
รอนิดนึงแล้วกันนะครับว่าอ่ะเดี๋ยวสักประมาณ ปลายป
แล้วไอ้ข้างล่างอ่ะข้างล่างเดือนีเก้า
นี้เราจะเห็น
ข้างล่างเดือนเก้า
ข้างล่างเนี่ยเดือน 9 เดือน
นับไป9 เดือน ก็ใกล้ๆกันนะ
เฮ้ยขอโทษน่าจะผิดนะอันนี้น่าจะอยู่ข้างล่างอันนี้น่าจะอยู่ข้างบนนะอันนี้น่าจะอยู่ข้างบน September น่าจะผิด น่าจะผิด September เนี่ยอยู่ข้างบน
โอเค
December นี่อยู่ข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ two cent spread เนี่ยถ้านับจาก September 13 เดือนก็คือ October ปีนี้
อืม
ถ้า3 10ลบ3ถ้าเกิด December ปีที่แล้วนับไป9เดือนก็ October
ครับ
ปีนี้เหมือนกัน
ก็ใกล้ๆนะ
ทั้ง2อันเนี่ยทั้ง2ลบ10ไอ้10ลบ2กับ10ลบ3เดือนเนี่ยมันบอกว่ามันจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหรือ GDP อเมริกาจะติดลบแบบ year on year เนี่ย คือ October ซึ่ง October จบก็คือไตรมาส
เฮ้ย ไตรมาส 3
3 หรือไตรมาส 4
เฮ้ยมันสอดคล้องกับไอ้กราฟเทคนิคที่พี่ตีนะ
อันไหน
กราฟไอ้เมกราฟหุ้นอเมริกาที่แบบพี่บอกมัน
ใช่ที่เราจะปิดแก๊ปไง
ที่พี่บอกมันไม่ทำ new high อ่ะเออเออ
นี่แหละ เพราะฉะนั้นคำถามคือเอาหน้าใหญ่หน้าใหญ่หน้าใหญ่ช่วงปิดใหม่เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเราละเลยความเสี่ยงนี้ ไม่ได้และไม่ได้พูดเรื่องนี้มาพักใหญ่แล้วนะครับเรื่องความเสี่ยงนี้เพราะว่าก็เห็นมันยังไม่ได้เห็นภาพชัด อยู่ดีๆมันก็มาเห็นภาพชัด
ครับ
อยู่ดีๆเรื่องราวที่ไม่คิดว่าจะมีก็มี เรื่องบางเรื่องเวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจมันจะมาในยามที่มันเราไม่ได้คาดหวังหรือว่าเราไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนนะครับอยู่ดีๆมันก็มา เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยเราในประเทศเองก็มี ประเด็นของเราเองนะครับ ซึ่งสำคัญมากในเรื่องของความไม่มั่นใจของนักลงทุนสำคัญนะครับเรื่องความมั่นใจอย่างธนาคารพาณิชย์ผมเล่าให้ฟัง ตอน ต้มยำกุ้งเนี่ย ธนาคารล้มเนี่ยเพราะอะไร ตอนต้มยำกุ้ง บอกนิดนึงก่อนตอนต้มยำกุ้งยังไม่จบ Pi Snapshot นะครับ ต้มยำกุ้งตอนนั้นเกิดธนาคารเนี่ยล้มหรือว่าไฟแนนซ์หายไป58ไฟแนนซ์เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่มีหนี้เสียเยอะนะครับ มันเกิดขึ้นจากการมีหนี้เสียเยอะและเกิดการไม่มั่นใจคือถ้าผู้ฝากเงินยังคงมั่นใจและไม่ถอนเนี่ยธนาคารจะไม่ล้มนะครับอันนี้บอกนิดนึงก่อน แต่พอมีการถอนเงินออกธนาคารด้วยความไม่มั่นใจไม่ไว้ใจปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแล้วก็ bank run แล้วก็ไฟแนนซ์ล้ม เช่นเดียวกันครับวันนี้ตลาดหุ้นลงเนี่ย นะครับมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการบอกว่าพื้นฐานเราแย่นะครับแต่มันเกิดขึ้นจากไม่มั่นใจเหมือนธนาคารมันจะล้มเพราะความไม่มั่นใจเนี่ยพอเราไม่มั่นใจอะไรมันก็แย่ไปหมดนะครับ มันเหมือนคนป่วยด้วยคนป่วยถ้ามีกำลังใจดีๆเนี่ยบางทีมันหายป่วยได้นะครับแต่เขาคนป่วยแน่นิดเดียวพอรู้ปุ๊บแล้วจิตตกสุขภาพแย่มันอาจจะแย่กว่าที่แต่แย่กว่าอาการโรคที่ควรจะเป็นด้วยซ้ำ จิตใจคนก็เหมือนกันเวลาจิตตกสุขภาพมันก็แย่ ตลาดหุ้นความมั่นใจมันไม่มีต่อให้ร่างกายมันแข็งแรงสุดท้ายมันก็แย่ ธนาคารก็เหมือนกันต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนถ้าคนหมดความมั่นใจเขาก็ถอนเงิน แล้วเรื่องแบบนี้ มันมาอยู่ที่ความมั่นใจและประเทศไทยก็ดันขาดความมั่นใจตรงนี้ซะด้วยนะครับแต่ถ้ามองในแง่ของปัจจัยพื้นฐานบอกตรงนี้ก่อน ให้เป็นกำลังใจไม่ได้บอกว่ามาบอกว่าเราจะมาแก้ตัวนะครับให้เป็นกำลังใจว่าทุกอย่างเนี่ยเวลามันลงมามันจะมี value ของมัน ผมก็ยังเชื่อนะครับตลาดหุ้นไทยหุ้นมันไม่ได้ดีอ่ะพื้นฐานบริษัทไม่ได้ดีเหมือนก่อนเศรษฐกิจไทยแย่โอเคเข้าใจแต่มันมี value ของมันนะครับเมื่อใดก็ตามที่มันลงมา under value มากๆอย่างหุ้น CPO ลงมาเหลือ PE 10 เท่าเนี่ยเอาวะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันเหลือ15แล้วนะใครจะไปคิดเนี่ย ก็เป็นจุดที่ผมเชื่อว่าเราก็ควรต้องกล้า
14 เท่า
เราก็ควรต้องกล้าบ้าง ซึ่ง14เท่านี่คือเรากำไรปีที่แล้วด้วยนะถ้ากำไรปีนี้ต่ำกว่า 10 ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะว่าเราเห็น
ก็อาจจะเหลือสัก 12 อะไรอย่างนี้
PE ของหุ้นพวกนี้ในระดับนี้แม้กระทั่งบำรุงราษฎร์เองจริงๆเนี่ยมาดู PE เขาดิ เนี่ยราคาลงมาเหลือ100เนี่ย
14เท่าครับพี่
ซึ่งมัน ผมมันงงอะนะว่ามันเกิดใน PE level นี้ได้ยังไงในหุ้นที่พื้นฐานดีๆแน่นอนครับด้วยตลาดโดยภาพรวมที่เป็นความเสี่ยงเรื่องของเป็นระบบมันแย่แล้วมันจะลงเรื่อยๆแต่บอกได้เลยครับถ้ามองในแง่ของรายตัวผมคิดว่าโอกาสที่ดีนะในการที่จะเข้าไปลงทุนอ่ะอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับคนที่กลัวในช่วงนี้ จบ Pi Snapshot ประจำวันที่23มิถุนายนแล้วก็จบ Pi
เดลี่
Daily Strategy